5 ประตูเยอะแล้วครับ คันนี้มาดู 4 ประตูซีดานบ้าง Mazda 2 Sky
ล้อหนึ่งชุดก็หล่อได้ครับ แล้วก็ช่วงล่างเดิมก็หล่อได้ครับ สามารถจัดทรงได้กับสปริงของที่ติดรถนะครับ สปริงโหลด สปริงเดิมทำได้หมดเลย แล้วก็สปริงโหลดเนี่ยดีไหมดีครับ แต่ว่าบางทีทรงอาจจะไม่โดนใจ เพราะว่าสปริงโหลดทำมาระดับแค่กลางๆ โหลดประมาณนิ้วครึ่ง นิ้วหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อ บางแบรนด์ก็แข็งบางแบรนด์ก็นุ่มนะครับ มีนุ่มมีแข็งแล้วแต่สปริงโหลดเนี่ยอยู่ที่ว่าช่างจะขายแบบไหนให้คุณอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคันนี้เนี่ยเลือกที่จะโหลดกับสปริงที่ของเป็น standard นะครับ เพราะว่าที่ร้าน Race Autotire เนี่ยมีสูตรเฉพาะของ Race Autotire ครับ 2,500 บาทเริ่มต้นนะครับ ทุกรุ่นเลยครับ แล้วก็นุ่มแน่นอน1,000,000%รับประกันเลย แต่ถ้าเกิดต้องดูช่วงล่างด้วยนะครับ ว่าอุปกรณ์ส่วนควบของช่วงล่างเนี่ยบูชยางลูกหมากโช้คสภาพยังโอเคอยู่ไหม 80%ขึ้นไปเนี่ยถือว่ายังดีอยู่ใช้ได้ แต่ถ้าเกิดต่ำกว่านี้ก็ต้องดูสภาพว่าเสื่อมสึกหรอนุ่มไม่นุ่มอย่างเงี้ยก็ต้องอยู่ที่โช้คด้วยนะครับ แต่อันนี้คันนี้ช่วงล่างยังดีอยู่ จบสวยได้ แล้วก็เป็นล้อ 15 ทรงซิ่งหน่อยๆ เน้นใช้งานทั่วไปครับ อยากได้นุ่มแค่ทรงสวยเฉยๆ แล้วก็จบสวย คันนี้จบแค่งบ 2,500 หล่อจัดเลยล้อชุดเดียวเดิมๆ จบได้ Mazda 2 Sky ครับ